ค่ะก็ชื่อปาจรีย์ ปานขาวนะคะ เป็นบล็อกเกอร์ของ ใช้ชื่อว่าอภินิหารเงินออมค่ะ อภินิหารเงินออมนะคะ เกิดมาจากการที่เราจะต้องการถ่ายทอด ให้คนทั่วไปเข้าใจเรื่องของการออมเงินอย่างง่าย ซึ่งในชื่อทั่วไปของตลาดจะมีคำว่าการออมเงินหรือเงินออมอยู่แล้วเนี่ย เราต้องการหาชื่ออื่นมา match ด้วย search Google แล้วเห็นคำนี้ค่ะ น่ารักมากคำว่าอภินิหารเหมือนหนังจีนนะคะ ก็เลยมาจับ match กันเป็นอภินิหารเงินออมค่ะ เพราะเขามองว่าตัวเองมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะ มีภาระหนี้สินเยอะ เขาก็เลยมองว่าเรื่องการออมมันเป็นสิ่งไม่จำเป็น เขาควรจะใช้จ่ายในชีวิตประจำวันให้ได้ก่อนใช่ไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะต้องมองเผื่ออนาคตด้วยว่า ต่อไปของเราเนี่ยจะเป็นยังไงถ้าเราทำงานต่อไปไม่ได้แล้ว บางคนมองว่าการออมเงินเนี่ยจะต้องแบบออมเดือนละออมตุ้มเดียวเลยทีละเยอะๆไม่ใช่ เราเก็บสะสมวันละนิดก็ได้ เริ่มต้นจากเศษสตางค์ในกระเป๋าเราเอามาวางรวมกันในกระปุกเนี่ยหยอดมันทุกวันเลยค่ะ อย่างเคสที่เคยเจอเขาจะเก็บได้เป็นหมื่นเลยนะคะต่อปี ทั้งที่เขาไม่คิดว่าไอ้เศษเหรียญจากในกระเป๋าเนี่ยมันจะรวมมาได้เยอะขนาดนั้นนะคะ เริ่มต้นจากจุดเล็กๆก่อน แล้วมันจะกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตค่ะ การออมเงินที่มีประสิทธิภาพนะคะ เราจะต้องเริ่มที่ใจของเราก่อนค่ะ เราตั้งใจแล้วว่าเราต้องทำได้นะคะ ตัดใจโดยการที่เงินเดือนเข้าปุ๊บ ตัดไปออมทันที แล้วใช้เท่าที่เหลือเท่านั้น ตอนแรกๆอาจจะทำยาก แต่ถ้าเราทำกันซ้ำๆทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน มันจะกลายเป็นความเคยชิน แล้วเราจะทำมันโดยไม่ขัดเขินค่ะ การสอนลูกให้ออมเงินใช่ไหมคะ เป็นคำสอนที่แม่เขาสอนเรามา ความรัก เรารักลูกของเรา แต่บางครั้งเนี่ยเรากำลังทำร้ายลูกตัวเองอยู่หรือเปล่า ทุกคนต้องการให้ลูกได้รับสิ่งตอบแทน ได้รับทุกอย่างที่มันดีที่สุดที่เขาหาได้มาเนี่ยให้ลูกทั้งหมดเลย แต่เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นการทำร้ายเขาทางอ้อม เพราะปัญหาที่เขาเจอเรื่องของการเงินในปัจจุบันกับอนาคตจะไม่เหมือนกัน พ่อแม่เขาไม่ได้อยู่กับเราทั้งชีวิต เราต้องมองว่า ถ้าอนาคต พ่อแม่คือตัวเราไม่อยู่แล้วเนี่ย ลูกเราจะมีวิถีชีวิตการใช้เงินยังไง เราต้องปูทางให้เขาตั้งแต่เด็กๆ อาจจะต้องเริ่มที่ตัวผู้ปกครองเป็นแบบอย่างก่อน ว่าสิ่งที่เขาเจอมาตั้งแต่เด็กเป็นยังไง ถ้าสมมติตอนเด็กๆเขาอาจจะลำบากมาก่อน แล้วโตมาสบาย อยากให้ลูกสบายเหมือนกับเขาตอนนี้ แต่อย่าลืมว่าถ้าอนาคตเนี่ยเราไม่ปูทางลำบากให้เขาบ้างเนี่ย เขาก็จะไม่รู้ว่าความลำบากมันคืออะไร อาจจะต้องเริ่มที่ตัวผู้ปกครองก่อนว่า ต้องสอน ต้องบอกเขาว่าเนี่ย ถ้าวันหนึ่งไม่มีเขาแล้วเนี่ย เขาจะอยู่รอดได้ยังไง ก็เป็นคุณแม่ค่ะ เขาจะไม่บอกหรอกว่าเราต้องออมเงิน หรือแบบต้องบอกว่าเขาจะบอกแค่ว่าหยอดกระปุกยังไง ทำไมต้องเหลือค่าขนมมาแล้วหยอดกระปุกด้วยนะคะ แม่เป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้เรา นะคะ แล้ว เขาจะสอนด้วยการกระทำ ถ้าเราจะเห็นลูกในปัจจุบันเนี่ยจะบอกว่า บ่นลูกว่าแบบเอ้ยทำไมไม่ออมเงินทำไมไม่ประหยัดทำไมซื้อใช้ของเปลืองจังซื้อของเล่นมาทำไมไม่เล่น นั่นแหละค่ะ เราต้องสอนคือเราอย่าสอนด้วยคำบ่น เราสอนด้วยการกระทำเราทำเป็นแบบอย่างให้ดูเช่นเราใช้เงินประหยัดให้เขาดูเป็นแบบอย่าง เราใช้ของให้หมดให้เขาดูว่าเนี่ยแม่ก็ใช้ของหมดนะลูกก็ต้องใช้เหมือนกัน พฤติกรรมเลียนแบบมันจะเกิดขึ้นได้ในครอบครัวค่ะหนังสือแนะนำนะคะคือการออมเงินเป็นพื้นฐานของ ทุกอย่างในชีวิตนะคะเราอยากจะแนะนำหนังสือโดยด้วยเงินออมใครๆก็ทำได้นะคะเป็นหนังสือเล่มบางๆ เขียนเรื่องของการออมเงินอย่างง่ายแล้ว present เป็นรูปแบบอินโฟกราฟิกสีทั้งเล่มนะคะอ่านแล้วมันจะทำให้เรารู้ว่าการออมเงินมันไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะคือต้องการจะ ลองทำสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ให้มันเป็นไปได้ บางคนบอกว่าคนไทยไม่ออมเงินหรอก มันยากโตตอนนี้เด็กเราออมได้นะแต่โตมาเราทำไม่ได้เราอยากจะลองปรับทัศนคติตรงนั้นนะคะค่ะเราอยากจะเป็นวิทยากรสอนเขาบอกว่าการออมเงินมันไม่ใช่เรื่องยากถ้าคุณเริ่มจากจุดเล็กๆก่อนนะคะ เป้าหมายของชีวิตก็คืออยากจะเป็นคนสอนให้ทุกคนรู้ว่าการออมเงินเป็นเรื่องสำคัญ แม้ว่าโรงเรียนไม่สอนเขามาเรียนนอกโรงเรียนก็ได้ค่ะ เวลาว่างนะคะก็จะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการอ่านหนังสือเพื่อที่จะหาข้อมูลว่า มีอะไรอัปเดตบ้างนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากเลยก็คือการไปพิพิธภัณฑ์อย่างเช่นไปพิพิธภัณฑ์ของออมสินเนี่ยเราจะทราบประวัติความเป็นมาว่ามีวิวัฒนาการของการออมเงินของคนไทยยังไงบ้าง เพื่อที่จะมาต่อยอดกับงานเขียนของเราว่าแต่ก่อนเนี่ยคนไทยเขาไม่ออมเงินหรอกเขามีปุ๊บแล้วเขาใช้หมด เมื่อมีธนาคารเกิดขึ้นคนไทยเริ่มออมเงินเริ่มมีความกล้าที่จะเอาเงินให้คนอื่นแล้วเก็บไว้ได้ เราก็จะรู้ว่าอ๋อ ก็แค่แบบทดลองเริ่มทำทีละนิดทีละนิดทีละนิด เขาก็เปลี่ยนพฤติกรรมได้ละแล้วก็มาปรับใช้กับปัจจุบันว่าถ้าเรามาบอกคนว่าตอนนี้คุณเริ่มออมทีละนิดสิ มันก็ ง่ายเหมือนกันนะ เราก็จะบอกว่ามีเงินออมของเรามากขึ้นสิ่งที่จะฝากถึงแฟนๆ Krungsri Guru นะคะอยากจะฝากว่า เรามีเวลาหาเงินครึ่งชีวิต เพื่อที่จะใช้ เงินของเราทั้งชีวิต ถ้าเราไม่มีการจัดการเงินของเราภายในครึ่งชีวิตให้พอใช้ทั้งชีวิตเนี่ย ยังไงแล้ว ก่อนตายเราลำบากแน่